เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม หลังจากที่ผมได้ทำการเล่น challenge ธรรมดาไปแล้วเนี่ย ผมก็จะต้องทำการลุยเจ้า Advanced Challenge นะครับ ครั้งนี้คือ That's not mobile friendly mobile friendly เหรอ แย่แล้วเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกับ ถ้าเล่นในคอมจะดีกว่าแน่ ๆ เลยอะถ้าเล่นในมือถือน่าจะลำบากประมาณนั้นอะ ห้ามเสียพลังชีวิตเลย บลูนวิ่งเร็วขึ้น 500%แต่ว่าโมแอปอะช้ามาก โมแอปแค่ 14% regrow rate 1,500เซรามิกพลังชีวิต 2,000 โอ้โห พลังชีวิตโมแอป 2,000% โห ให้เงิน 2 ล้านเหรอ โอ้ โอ้เลย <laughs> ให้เงิน 2 ล้าน แต่ว่าให้เล่นในด่าน 139 ให้จบให้ได้ ให้เงิน 2 ล้านเนี่ยนะ ลอง new game ดูสิ ถามจริง ผมว่าหลายคนอะถ้าเล่นปุ๊บอะเขาจะต้องลองนี่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่า มันมีอะไรในด่านนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันลำบากลองเดินมาสิ ก็จะมีโมแอปกองหนึ่งนะครับ โมแอปมา แล้วไงต่อ โมแอปมาค่อนข้างเยอะ หนา เยอะและหนา แล้วก็เป็นโมแอปเสริมเหล็ก แซมมาด้วย หนามาก โมแอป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 ล้วนๆเลยครับ โอ้โห โมแอปอย่างเดียวครับ มันเป็น all regrow ปะผมดูรูใหม่อีกทีนึง มันไม่ใช่ all regrow การ regrow ไม่มีผลนะสิทั้งนั้นอะ แค่นี้จริงๆเหรอ ผมเห็นเจ้าเนี่ยที่มันอนุญาตให้ใช้ tier 5ได้ ผมลองดูก่อนแล้วกัน ดูว่าโมแอปมันเจ็บขนาดไหน แต่โมแอปมันอึดมากเลย เพราะมัน 3,000%ไง และด่าน 139 ด้วย อึดมากมากเลยครับ เฮ้ย มันใช้ Sun Temple ได้ มันให้ใช้ Sun Temple ได้ กับเงินขนาดนี้ เราก็จะต้อง Sun Temple สายไหนดีกว่า Sun Temple สาย ถ้ามันให้เล่นได้แค่ 2 ตัวก็ต้องเป็นสาย support นี่แหละ เพราะสาย support ราคามันได้อยู่ ถ้ามันให้เราใช้ Sun Temple เราก็เล่น support ถ้าเล่นกับ support จะมีอะไรดี ตัวนี้ให้อะไร ตัวนี้ให้เล่นแค่สายนั้น Sun Temple น่าลอง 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 ด่านนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องพังตัวด้วย ก็คือเน้นการโจมตีได้แบบสุดขีดเลยอะ ผมไม่ได้เช็คตั้งแต่แรกอะขอมาเช็คตรงนี้แล้วกันนะว่าให้เล่นอะไรบ้าง น้ำแข็งไม่ดี อันนี้ห่วย แต่มันอึดมากเลยอะ มันอึดมากๆเลย อ่ะ first thing first ก็คือ มันให้เล่น Sun God ได้ ผมโอเค แล้วก็ให้เล่นสาย knockback ได้ก็น่าจะพอได้อยู่ ผมวางไว้สักตรงนี้แล้วกัน โปะขึ้นมาครับ โปะโปะโปะเดี๋ยวเราจะอัพ แล้วเราก็จะเล่นสาย super mine จริงๆเป็น perma spike เอา super mine ดีกว่า คือเงินมันให้เยอะมากอะ ตอนนี้มันก็จะสามารถที่จะเล่นสายบนได้แล้ว มันให้เล่นได้แค่2ตัวไง ผมว่าใช้วิธีกินดีกว่า แต่ทีเนี้ยคำถามผมคือจะเอา range หรือว่าจะเอา knockback ผมเอาลอง knockback ดูก่อนแล้วกันนะ ลอง knockback และเงิน คือด่านนี้เงินมันไม่มีผลครับ เงินมันใช้ได้หมดเลย คุณจะใช้อะไรก็ได้ เพียงแค่อุ้ยมันให้ใช้อันนี้ได้ด้วย Wrath of Avatar of Wrath ถ้าไปคู่กับ Magic จะดีกว่าหรือเปล่า เพราะนี้มันเป็น support ไง เดี๋ยวตาหน้าค่อยลองใหม่ เดี๋ยวตาหน้าค่อยลองใหม่ ถ้าไม่ไหวนะ เพราะว่าอันนี้ทำได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะให้มันดีที่สุดในตอนนี้ผมต้องเล่นเจ้านี้ เฮ้ย ไม่ได้รับ buff ขายก่อน ให้มันได้รับ buff ด้วย อ่ะ ลองดูสิ อ่ะ อัพไปเลย ไหนๆเงินก็เหลือ อ่ะ ลองดูครับ เฮ้ย เออเนอะ Pirate Lord Pirate Lord เล่นได้ มันกินไง อย่าบอกนะว่า ผมพอเข้าใจชื่อด่านแล้วว่าทำไมชื่อด่านมันถึงเป็นชื่อนั้น ผมพอเข้าใจแล้ว อันนี้ต้องเป็นคำตอบแน่ๆเลย แต่รอก่อนรอก่อน อ่ะลองเล่นดูก่อน เอายิงให้ได้เยอะที่สุด อึดมาก ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมมันใช้ชื่อนี้ครับ ว่าทำไมมันเป็นแบบ not mobile friendly อ่ะ เพราะมันไม่ friendly จริงๆ อุ้ย เซรามิกมันไวจี๊ดเลย <laughs> ถ้าเซรามิกพังออกมาเราแพ้ครับ ผมรู้แล้วว่าต้องทำไง คำตอบก็คือใช้เรือเนี่ยแหละ ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เจ้านี้ วางไป2ตัว สิ่งที่เราต้องทำคืออัพสายกลางครับ นี่แหละ โอ้ย ผมต้องเร็วกว่านี้ โอ้ย ผมช้ามากเลย เร็วๆ ทำไมมันเปลี่ยนด้านน่ะ ไม่ถนัดเลย ต้องด้านนี้ บ้าน่ะ มันไม่มีอะไร slow พวกมันได้บ้างเลยเหรอ นี่แหละคำตอบ โหมันเยอะอ่ะ เหมือนมันไม่มีวันหมดเลยครับ อยู่ๆมันก็เปลี่ยนฝั่งอ้าวอยู่ๆก็เปลี่ยนฝั่งนะ ไม่ใช่ mobile friendly จริงๆด้วย นี่มันดูท่าทางจะไม่มีวันหมดเลยอะ ไม่ใช่จริงๆใช่ไหมคำตอบอะ เพราะว่าถ้าเราขายเนี่ย cooldown skill ของเกียร์5มันหมดมันไม่มีไง โอ้ my god เงินมันให้เยอะเพราะการนี้เนี่ยแหละ แล้วเหตุผลที่มันให้โมแอปมันเดินช้าเหลือเกินก็เพื่อการที่เราจะต้องซื้อขายซื้อขายอย่างนี้ไง ผมว่านะเดี๋ยวผมจะต้องเลี้ยง tier 4ไว้ตัวหนึ่งอะไม่ให้มันหายไป ไม่ให้มันหายไปเราจะได้กดกินช่วยเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ผมจะลองให้ได้มากที่สุดดูในครั้งนี้ โอ้โห ผมก็งงอยู่ทำไมด่านนี้มันให้เงินเยอะเยอะมากขนาดนี้ เหตุผลคือสิ่งนี้สินะ ยังเหลืออีกตั้งเยอะ ยอมก่อน ผมว่านี่คือคำตอบ ผมวางมือถือลงกับพื้นกับโต๊ะแล้วครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องถือมัน ลองไม่ถือมันดู เดี๋ยว เราลองศึกษาอย่างอื่นเพิ่มอีกด้วยไหม มันมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม Engineer No ไม่น่าใช่ ไม่ช่วย เพราะว่าไอ้ที่อยู่ข้างในมันเร็วมาก หืม นี่ อ๋อ มันไม่ให้ใช้ Super Storm อะไรก็ได้ที่ยื้อได้อะยื้อเกมนี้ได้อะ นินจาหุ้ยเล่นสายสโลว์ได้ ชัวร์เลยอะผมพอรู้แล้วมันให้ทำอะไร คือไอ้ skill เนี้ยมันทำ คือศัตรูอะมันจะวิ่งมาช้าลงไปอีกครึ่งหนึ่งครับ ทุกๆ15วินาทีเราสามารถที่จะขายแล้วก็ซื้อได้เฮ้ยโอเคโอเคผมมันน่าใช่อ่ะมันน่าจะใช่แน่ๆแล้วมันให้เราเล่นแค่2ตัว ก็เพราะว่าให้เราใช้อันนี้อันนึง แล้วก็ใช้ไอ้นี่อีกอันนึงไงล่ะ ใช่แน่ ไว้ตรงไหนก็ได้มันไม่สำคัญหรอกไอ้เจ้าเนี่ย สำคัญที่เจ้านี้ด้วย ต้องไว้ในจุดที่มันห้ามตีดีกว่า มันไม่มีผลอยู่แล้วด้วย อ่ะ <sighs> ดัดนิ้วเลยว่าแบบ มา ถ้านายอยากจะสู้กับเราอย่างนั้นนะ ได้เลยด่าน139เจอกัน พร้อม 1 2 3อย่าช้า อย่าช้าไม่ลงไป กดผิดเลยเห็นไหม ทำให้มันช้าลง ผมรู้สึกว่าผมเร็วขึ้นเยอะ โอ้ย เล่นในมือถือไม่ใช่คำตอบแน่ๆเลยอะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย โอ้ยทำไมไปอยู่ฝั่งนี้ นินจาอยู่ไหน มันรีคูลดาวได้ไวขึ้นหน่อยอะ ถ้าทำแบบเนี้ย เร็ว ไม่นะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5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 ไม่นะ ไม่ตะโลแล้วไม่ทำแล้วยิ่งช้ายิ่งทำอย่างนั้นอะ หรือว่ามันต้องทำอะ ไม่ว่ามันจะอยู่ฝั่งเฮ้ยเราช้าแบบนี้เนี่ยแหละ ผมรู้สึกว่ามันยังหนาอยู่เลยอะ มีอะไรให้เรากดใช้ skill ได้รัวๆมากกว่านี้ไหมเนี่ยมากกว่าการซื้อขายซื้อขายเนี่ย ไม่รอด ไม่รอด มันเยอะเกิน เฮ้ยแต่มันก็แบบมันก็น้อยเริ่มดีขึ้นอ่ะ ผมว่าใช่ เนี่ยแหละคำตอบแต่ผมต้องเร็วกว่านี้ นี่แหละคำตอบ มันดูใช่ที่สุดเลย คือถ้าผมเร็วกว่านี้ ไม่ไปติดขัดอะหรือว่าใช้สโลของนินจาได้มากกว่านี้ ผมยอมก่อน <laughs> ใช่ มันต้องใช่นี่คือคำตอบแน่ๆมันไม่มีทางที่จะเป็นทางอื่นนอกเหนือจากการคลิกแบบนี้ครับ <sighs> เอางี้ทุกคน ผมขออนุญาตดูคำตอบก่อน เมื่อยอะเมื่อยเลยอะแต่ถ้ามันใช่ปุ๊บนะ ผมก็จะต้องเร่งกดให้เร็วกว่านี้เท่านั้นเอง restart ไหนดูสิเขาเล่นยังไง ใช่เขาเล่นสแปมเจ้านี่แต่เฮ้ย เดี๋ยว แตกต่างกันนิดนึง เขาเล่น Super Monkey สาย magic ซึ่งสาย magic จะทำให้เกิดความสามารถอันนึงขึ้นอย่างนั้นเหรอโอเค เขาสแปมแบบที่เราทำนั่นแหละแต่เขาเล่นแบบนี้ครับเขาเล่น Super Monkey จะไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ได้สำคัญหรอก แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือให้มันกิน Super Monkey อีกตัวหนึ่ง ให้มันกิน Super Monkey พอมันกินแล้วเนี่ย ความสามารถ Super Monkey ที่กินสาย magic อ่ะมันจะมีความสามารถตีผลักครับ ตีผลักได้ยินถูกแล้วแหละทุกคน แล้วเขาก็ใช้ตัวเนี่ย คือแทนที่จะยื้อด้วยนินจาเขายื้อด้วย Super Monkey ครับ แล้วเขาก็กินอย่างเดียว โอเค ยังไงเราก็ต้องกินด้วยวิธีนี้ต้องกินทุกตัวอยู่ดี ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงจากท่านี้ได้ เพราะฉะนั้น เตรียมมือให้พร้อม โอ้ยผมดัดนิ้วไปแล้วเมื่อกี้ มันจะดัดอีกทีไม่ได้แล้ว งั้นเราก็ลุยกันเถอะ ห้ามเร่งเด็ดขาด ครั้งนี้ แต่มันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอะ เห็นนะ มันถอย นั่นแหละ ข้อเด็ดก็คือมันถอย เรามีเวลาในการที่จะกดใช้ความสามารถอันนี้มากขึ้นครับ ขอบคุณมากเลยที่สอน แต่ว่าการฆ่าก็ต้องใช้วิธีนี้อยู่ดี อย่างที่ทุกคนรู้แหละ ถ้ามันพังออกมาเมื่อไหร่คือเราแพ้ใช่ไหมล่ะ หลายคนอาจจะคิดบางทีมันกินทีเดียวทำไมบางทีมันกินสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีสองรูปแบบของมันไง มันมีตัวธรรมดากับตัวแบบเสริมเหล็ก มันจะถือว่าเป็นคนละ เฮ้ย มันก็กินสองนี่หว่างงละช่างมัน เราไม่มีเวลาเข้ามา โอ้แต่ว่าพอใช้ Super Monkey สายนี้แล้วเนี่ย มันยื้อได้มากขึ้นกว่าเดิม เยอะมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกสบายไม่ค่อยแบบโดนกดดันเรื่องที่มันบุกมาข้างหน้าเท่าไหร่ ก็เหตุผลที่เขาให้เล่น Super Monkey สาย Temple tier 4ได้เนี่ยก็อย่างนี้นี่เอง รู้สึกไม่โดนกดดันเรื่องเวลา แต่ว่ามันก็ยังโดนกดดันอยู่บ้างครับ ก็คือว่าเจ้าโมแอปมันห้ามพังเลยแม้แต่ตัวเดียวไง มันห้ามบาดเจ็บแม้แต่ตัวเดียว เราต้องค่อยๆกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนหมด ก็เพิ่งรู้นะว่า Super Monkey สายบนเนี่ยมันเอ้ยมันก็ถูกแล้วล่ะสาย Temple อะแล้วเราเอาไปกับสาย Magic เนี่ย มันจะช่วยให้เราสามารถมีโจมตีผลักได้ พอมีโจมตีผลักได้ก็เสร็จเราจริงไหมล่ะ แต่ก็ไม่ต้องรีบเหมือนเมื่อกี้แล้วไง มันก็ชิวๆหน่อย ไม่งั้นนะเมื่อกี้คือผมแบบ เนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าเราแค่กดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ชนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะบุกมาหาเราเลยอะตอนนี้ จะสังเกตว่าผมใช้วิธีการวางแปลกขึ้นนิดนึง ไม่รู้ว่าแบบไหนเร็วกว่ากันด้วย ควายไปอยู่ฝั่งนั้นอีกแล้ว แต่ไม่โดนกดดันเท่าเหมือนตาเมื่อกี้เนาะ รู้สึกว่ามีเวลาให้หายใจ ไม่ต้องรีบขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเรารีบก็คือว่ามันจะได้จบเร็วๆไงครับ เราจะได้หลุดพ้นจากความทรมานอันนี้เร็วๆ ชนะอยู่แล้วล่ะ ไม่มีปัญหาแล้วทุกคน มันกำลังจะหมดละ มันโดนยื้อไปเรื่อยๆแบบนั้น มันไม่มีทางที่จะชนะเราได้แล้ว โอเค แค่มี Super Monkey อยู่แค่ตัวเดียวก็รอดแล้วนี่ จะมาฝั่งไหนก็ได้ครับ ผมฝึกการกด spam skill ในด่านนี้ไป โอเค ให้เงินเยอะก็เพื่อการนี้แหละ เราต้องซื้อขาย ซื้อขาย ซื้อขาย เฮ้ย เมื่อย คือมันไม่ได้ง่ายนะ มันดูจากในคอมอะมันอาจจะดูเหมือนง่าย หรือว่าดูจากในมือถือมันจะดูเหมือนง่าย ง่ายๆคือถ้าใครเป็นคน อุ๊ย มันเริ่มจะพังออกมาแล้ว ผมไม่อยากให้มันพัง คือถ้ามันพังออกมาคือเราก็แพ้เลยครับ สุดท้ายละ โอ้ย เราคิดออกครึ่งหนึ่ง ตรงที่ว่าเราต้องใช้เจ้า เรือตัวนี้นี่แหละในการกิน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  แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องที่จะต้อง ใช้ Super Monkey ถ้าไม่งั้นนะผมคงจะต้องลองอีกสักประมาณ 2-3 ตาเลยทีเดียวเชียว ที่จะไม่ได้ใช้ ที่แบบไม่ต้องใช้ Super Monkey อ่ะ เราค่อยจะมาคิดออกว่า อ๋อ เราต้องใช้ knockback ของ Super Monkey นั่นเองในการช่วย ได้รางวัลมาแล้วครับ ได้ Monkey Money 110 แล้วก็ได้ power มา โอ้ย โอเค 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 กลับบ้านแล้วไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้ย เป็นไงกันบ้างครับทุกคน Advanced Challenge ในวันนี้สนุกสนานดีไหมครับ ส่วนตัวผมแล้ว มันใช้ ถ้าเรารู้ Super Monkey อ่ะ มันไม่ต้องใช้ความเร็วแล้ว แต่มันก็ต้องเร็วอยู่ดี เพื่อเราต้องรีบกินให้หมดก่อนที่ Super Monkey จะยิงมันพังไง ถ้ายิงพังอ่ะ ไอ้เจ้าเซรามิกข้างในมันอ่ะ ความเร็วมันสุดขีดเลย เราไม่สามารถที่จะสู้อย่างนั้นได้แน่ๆ โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อยมาก เมื่อยนิ้วมาก แล้วก็แบบ เวลามันชอบสลับซ้ายขวา มันก็นี่เหมือนกัน คือถ้าสมมติว่า มอง map เป็นครึ่งครึ่งนะครับ ถ้าเราเล่นตัว วางเรากำลังจะอัปเกรดตัวที่อยู่ครึ่งขวา ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะตัวที่จะให้อัพอะมันจะโผล่มาทางซ้าย แต่ถ้าเราหยิบตัวครึ่งซ้ายมันจะโผล่มาทางขวา ก็ประมาณนั้นแหละ ไม่งงเนาะ โอเค ผมขอพักมือพักสักนิดนึงนะ เหมือนจะง่ายแต่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่พอใช้ Super Monkey แล้วมันง่ายขึ้น แต่มันก็ยังมีเวลาอยู่ก็คือก่อนที่ MOAB จะพังนั่นเอง ประมาณนี้ครับผม เอาละเป็นไงกันบ้างกับการเล่นในครั้งนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมPunzaHoneyต้อง ขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม